أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي <clears throat> أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamzah Khamwilai นะครับ ก็ <coughs> วันนี้มีประเด็นเล็กๆน้อยๆมาคุยกันนะครับ ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมเอาว่าไม่พูดคำนี้แล้วกันไม่พูดว่าไม่เข้าใจดีกว่าพูดว่าพวกหัวอ่อนเนี่ยหัวอ่อน หูเบาโลกสวยเป็นลูกศิษย์ของผมอ่ะนะจะมาชักจูงผมเหรอว่าอย่าไปว่าเขาเลยให้ประเด็นมันจบไปดีกว่าถ้าโพสต์อีกถ้าแชร์อีกมันจะเป็นฟิตนะอันนี้เกี่ยวกับสถาบันที่ผมเคยสอนหนังสืออยู่รวมถึงประเด็นเกี่ยวกับการโจมตีไปที่ตัวอาจารย์ฟาริดฟินดีรอฮิมะฮุลลอฮ์มีคนโจมตีอาจารย์ฟาริดพวกสำนักพิมพ์อัลฟาซิกูลผมไม่เรียกชื่อจริงพวกมันหรอกเรียกแบบนี้ก็แล้วกันเหมือนเรียกพวกฮิซบุลลอฮ์นะเรียกว่าฮิซบุชชัยฏอนพวกสำนักพิมพ์อัลฟาซิกูลทำไมผมยังต้องแชร์สิ่งที่อาจารย์ฟาริดเขาพิมพ์หรือเขาพูดถึงพวกมันพวกลูกศิษย์นะลูกศิษย์อาจารย์ฟาริดและลูกศิษย์ผมเนี่ยฟังให้ดีอย่าหูเบาอย่าเป็นคนหัวอ่อนอีกเช่นเดียวกันอย่าหูเบาและอย่าหัวอ่อนเรื่องเนี่ยมันยังไม่จบมันไม่ใช่เรื่องการเครียดแค้นส่วนตัวแต่มันเป็นเรื่องหลักการศาสนาที่สถาบันของพวกเราถูกใส่ร้ายยิ่งไปกว่านั้นพวกมันไม่ได้เพียงแค่ใส่ร้ายสถาบันของพวกเราอย่างเดียวแต่องค์กรซุนนะห์โรงเรียนปอเนาะโรงเรียนซานาวีที่ส่งเด็กไปนอกไปเรียนต่างประเทศกันทั้งหลายเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยถูกพวกมันใส่ร้ายพวกสำนักพิมพ์อัลฟาซิกูลเนี่ย <coughs> ล่าสุด ลูกศิษย์ผม บอกผมว่าอย่าไปยุ่งกับพวกมัน อย่าไปแชร์อีกเลยของอาจารย์ฟาริดอย่าไปแชร์อย่าไปโพสต์อีกเลยเกี่ยวกับ ที่มันใส่ร้ายอาจารย์ฟาริดหรือใส่ร้ายสถาบันซุนนะห์ทั่วประเทศ เพราะว่าเกรงว่าจะเป็นฟิตนะห์ พวกมึง ไอ้ลูกศิษย์ทรยศ ไม่รู้แหล่งที่มา ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าเสอะมาห้าม คนที่ยืนหยัด ปกป้องสถาบันของพวกเรา ย้ำอีกทีหนึ่งด้วยว่า สถาบัน อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์สถาบันซะลาฟีทั่วประเทศ ถูกพวกสำนักพิมพ์อัลฟาซิกูนกำลังกล่าวร้ายใส่ และพวกมัน ไม่มีวันเลิกราในสิ่งที่พวกมันกำลังกระทำอยู่ จนถึงจวบจนทุกวันนี้ นี่คือสิ่งที่พวกมัน ตั้งใจที่จะทำลายความเป็นเอกภาพของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในประเทศไทย มันแอบอ้างความเป็นซุนนะห์แอบอ้างความเป็นซะลาฟี แต่หัวหอกของพวกมันหัวหน้าหัวโจกของพวกมันที่นำขบวนการของพวกมัน อย่างเช่นนายอามีน นำคลิป นำตัฟซีรกุรอานของพวกอิควานพวกกุตุบียะห์ขอโทษพวกซูรูรียะห์ สายซูรูรียะห์ นำพวกสายซูรูรียะห์ <coughs> มาลงหน้าเพจตัวเองมาลงหน้าเฟซตัวเอง แบบ ไม่อายใคร และมาอ้างว่า เป็นเพียงแค่การอิสติดลาล แค่การนำหลักเอาเรื่อง ของความ การอ้างหลักฐาน ไม่ได้ไปยึดติดกับตัวบุคคลอ้างกันแบบนี้นะ ถ้าผมจะอธิบายอะไรไปเนี่ยผมกลัวว่ามันจะยืดยาวเพราะว่าพวกหัวอ่อน ไอ้พวกลูกศิษย์ระยำ เรียนแล้วแต่ไม่พิจารณา อย่าเสอะ มาพูดกับครูบาอาจารย์ แบบนี้ อย่าเสอะ ขอให้เข้าใจ เรื่องราวความเป็นมา ของความขัดแย้งเนี่ย พวกเองน่ะเป็นแค่เด็ก เขาจัดบรรยายกันที่สื่ออนุรักษ์มีการตอบโต้วิชาการกัน เขาเหน็ดเขาเหนื่อยกัน โดยเฉพาะตัวอาจารย์ฟาริดฟินดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ขออัลลอฮ์ทรงเมตตาท่าน จัดบรรยายดึกๆดื่นๆเพื่อชี้แจง เพราะว่าพวกมันสำนักพิมพ์ฟาซิกูลมาใส่ร้ายตัวอาจารย์ฟาริดว่าได้กระทำสิ่งที่เป็นบิดอะห์ ได้สร้างกฎเกณฑ์ใหม่ขึ้นว่าเป็นบิดอะห์ แล้วพวกมึงที่ออกมาปกป้องพวกซาบิกูลเนี่ย ผมหลุดไปแล้วผมพูดไปแล้ว ไอ้พวกที่ออกมาปกป้องพวกมึงเนี่ยที่เป็นลูกศิษย์ของพวกเราเนี่ย เคยเข้าใจปัญหาบ้างไหม ฮะ เคยเข้าใจปัญหาบ้างไหม ปัญหามันไม่ใช่เรื่อง เล็กๆมันเป็นปัญหาระดับชาติปัญหาระดับอุมมะห์ กับการที่พวกมันออกมาบิดเบือน และใส่ร้าย ไม่ใช่เพียงแค่อาจารย์ฟาริดและไม่ใช่เพียงแค่ตัวคนคนนี้ ที่ชื่อว่า Hamzah แต่พวกมันทำลายความเป็นเอกภาพของชาวซุนนะห์ และพวกมัน ทำให้ชื่อเสียงของชาวอาลุซุนนะห์วัลญะมาอะห์ที่เป็นนักวิชาการที่เป็นโต๊ะครู หลายคนที่ตายไปแล้วรวมถึงที่มีชีวิตอยู่โดยเฉพาะคนที่แก่ๆแล้วนะ พวกมันดูถูกนักแปล กิตาบุตเตาฮีดอย่างเงี้ยที่เคยถูกแปล แต่ผมจะไม่ขอเอ่ยชื่ออาจารย์พวกนั้น ฮะฟิฎอฮุมุลลอฮ์และรอฮิมะฮุมุลลอฮ์ขอดุอาให้คนที่ตายไปแล้วและคนที่มีชีวิตอยู่ คนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย และคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาเขียนหนังสือ เกี่ยวกับหลักอะกีดะห์ เขาเขียนหนังสือเขาแปลหนังสือด้วยทั้งเขียนทั้งแปล เขาแปลหนังสือเกี่ยวกับเตาฮีด และแนวทางของอะลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์หลักยึดมั่นของอะลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ หรือแนวทางอัสซะลาฟียะห์ รู้ไหมไอ้พวกสำนักพิมพ์อัลฟาซิกูลมันทำยังไง รู้ไหมพวกมันทำยังไง พวกแกเป็นเพียงแค่เด็ก อาจจะตามกระแสไม่ทัน หรือตามทันแต่ถ้าโลกสวยและปกป้องพวกมัน อย่าเสร่อทำแบบนั้น มันทำยังไงกับครูบาอาจารย์เหล่านี้รู้ไหม มันบอกว่า อาจารย์จุดจุดจุดที่แปลหนังสือเตาฮีดหลายๆเล่มเนี่ย แปลก็แปล <coughs> แปลก็แปลอ่านไม่เข้าใจ ให้ชาวบ้านอ่านแต่ ชาวบ้านอ่านไม่เข้าใจเพราะว่าแปล ไม่ละเอียด แปลไม่รอบคอบแปลคำศัพท์ยาก แต่พอผมไปหยิบหนังสือที่พวกมันกำลังกล่าวอ้างว่าพวกเขาแปลไม่เข้าใจ ผมกลับพบว่าหนังสือที่เขาอ้างว่าที่พวกมันอ้างว่าแปลไม่เข้าใจเนี่ยมันอ่านปกติ มันอ่านแล้วฟัง และเข้าใจ อ่านออกมาเปล่งเสียงออกมาถ้าเราไปสอนคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขาก็เข้าใจ มันได้ยินได้ฟังได้อ่านได้รู้ มันเป็นเรื่องปกติอ่านแล้วมันไม่ได้มีความผิดพลาดอะไร รู้ไหมนายอามีนน่ะ สะเอะ เหยียดหยามครูบาอาจารย์ที่แปลหนังสือเตาฮีด ให้รู้ไว้เลย มันมีแผนจะทำลายสังคมซุนนะห์มานานแล้ว ตั้งแต่ผมอยู่กับพวกมัน นะครับ ดังนั้น เด็กๆทั้งหลาย พวกเองอาจจะอ่อนต่อโลก อาจจะไม่เข้าใจสถานการณ์อันนี้พูดถึงประเด็นคนที่อยู่ในส่วนนี้ก่อน ย้ำอีกทีเด็กๆทั้งหลายอาจจะไม่เข้าใจสถานการณ์อาจจะอ่อนต่อโลก ให้กลับไปติดตามดูสิ่งที่เขาขัดแย้งกัน และพิจารณาดูว่าอันไหนมีน้ำหนักและถูกต้องกว่ากัน ไปดูซิว่าฝ่ายที่นายอามีนบอกว่าอาจารย์ฟาริดทำบิดอะห์น่ะ มันจริงไหม อาจารย์ฟาริดทำบิดอะห์จริงไหมไปสืบดู ไปสืบดู อาจารย์คณาจารย์ของโรงเรียนศาสนวิทยาแปลหนังสือกิตาบุตเตาฮีดไม่เข้าใจ <coughs> อันนี้จริงไหม <coughs> ก็ไปสืบดู คณาจารย์ของบางกอกน้อย ของอิสลามสมาคม เผยแพร่กิตาบุลและซุนนะห์ แต่ไม่มีการพัฒนา จริงไหมแบบที่พวกมันว่าไปสืบดู อันนี้สำหรับคนที่อ่อนต่อโลก แต่สำหรับอีกคนประเภทหนึ่งที่เป็นพวกเด็กๆเนี่ย ที่เป็นลูกศิษย์ผมนะโดยเฉพาะเลยน่ะ ลูกศิษย์ผมที่เรียนที่สถาบันด้วยกันที่ผมไปสอนน่ะ ที่ผมเคยสอนน่ะ และที่อาจารย์ฟาริดเคยสอนพวกมึง ที่อาจารย์ฟาริดเคยสอนพวกมึง ตั้งสติ อย่ายึดติด กับพวกสำนักพิมพ์อัลฟาซิกูล อย่าสะเรอและอย่าสะเอะ ในการที่จะบอกว่าถ้าอาจารย์ หรือครูคนนี้ เอาเรื่องเก่ามาโพสต์มาพูด หรือโพสต์ล่าสุดที่ผมนำแชร์ออกมาเป็นโพสต์เมื่อ2ปีที่แล้วหรือปีที่แล้ว ว่าพวกมันสำนักพิมพ์ฟาซิกูลนั้นทำการยึดติดตัวบุคคล อย่างนายอามีนเป็นต้น ว่าเป็นผู้อาเลมรอบรู้ เขาบรรลุเขาไปไกลแล้วกว่าคนคนอื่นนี่พวกมีบางคนโพสต์ พิมพ์ข้อความกับผมแบบนี้แล้วผมก็ไปแคปข้อความมาลงหน้า Facebook ของผม และลูกศิษย์บางคนของผมก็มาบอกผมมาชี้นำผมบอกว่าอย่าโพสต์เลยแบบนี้ ถ้าจะโลกสวยปกป้องแบบนี้ อย่าเสร่อ อย่าสะเอะ อันนี้พูดดังไปอาจจะไม่เข้าใจผมพูดเบาๆก็ได้คำเมื่อกี้ อย่าสะเอะ ปกป้องพวกมัน เพราะพวกมัน ทำลายความเป็นเอกภาพของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในประเทศไทย เนื่องจากว่า พวกมันได้เข้าไปสู่มั่นฮัจของอิควานุลมุสลิมีน สายสุรูริยะห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือพวกมัน ขอให้เข้าใจ ไม่เข้าใจปัญหากลับไปศึกษาดูให้ดี ไม่รู้จักอิควานกลับไปศึกษาดูให้ดี อย่าตะแบงปกป้องพวกมัน มิฉะนั้นแล้ว ตัวของพวกมึง จะไม่มีวันเข้าใจปัญหาและจะตกไปอยู่ในสภาพผู้ที่ขาดทุน ขาดทุนทั้งอยู่ในดุนยาและอาคิเราะห์ คนที่มาชี้นำ ผมว่าอย่าทำแบบนู้นอย่าทำแบบนี้ ไปชี้นำโต๊ะครูคนอื่น ถ้าสิ่งที่ชี้นำเป็นสิ่งที่ถูกต้อง จะเปลี่ยนแปลงให้เพราะถือเป็นคำนะซีฮัตและวะซียะห์ที่ดีที่ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นวะซียะห์หรือนะซีฮัต ที่ขัดแย้งกับหลักการ กูจะบล็อกพวกมึงทั้งหมด กูจะไม่แยแส และยุ่งเกี่ยวกับพวกมึงอีกต่อไป พูดให้เข้าใจแค่นี้แหละ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์